สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง Aung Phoo Lu เช่นเคยครับ วันนี้ถือโอกาสมาหาส่องปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ว่าเวลากลางคืนนี้จะมีปลาออกล่าเหยื่อไหมครับ ตามไปดูกันเลยครับ วันนี้มารดน้ำเย็นต้นไม้อันนี้ รดน้ำต้นเย็น เอ้ย พูดผิด ขอโทษครับ รดน้ำเย็นต้นไม้นี่ครับ ก็เลยถือโอกาสมาหาส่องปลาดู แต่ไม่ได้เอาครับ แค่หาส่องดูเฉยๆ ครับ ครับ ติดตามในช่องต่อไปครับ ตอนนี้เห็นวิ่งแวบๆๆ เจอแล้ว เจอแล้ว นู่น นู่น วิ่งหนีกันหมดแล้วครับ เพราะเขาเห็นสว่างไฟ ก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่า ระหว่างเดินหาส่องปลาดู จะเจออะไรบ้างครับ ฝนตก น้ำท่วม น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ปลา โอ้ เพียบเลยครับ เพียบเลย เพียบเลย โอ้ ปลาครับ น่าจะเป็นอยู่เป็นหมู่เลยครับ กระโดดออกมาแล้ว โอ้ เยอะมาก เยอะมาก นู่น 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 น้ำขยับแล้ว โอ้ น้ำมันไอ้นี่ครับ น้ำขุ่น น้ำออก อุ้ย น้ำมันสีแดงครับ น้ำไม่ใสเลย ก็เลยไม่เห็น มองไม่เห็นปลาครับ จริงๆ แล้วน้ำนี่ขยับเคลื่อนไปเคลื่อนมา ปลานะ เยอะเลยครับ ทางเละเทะแบบนี้ครับ